ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงครับ เป็นทริปที่คิดขึ้นมาแบบปัจจุบันทันด่วนก็เลยเกิดเป็นไอเดียนี้ขึ้นมาครับ ชื่อว่าเที่ยวติดเทรน และทริปแรกที่เราเลือกครับ เราเลือกไปที่ สถานีรถไฟกันตังนั่นคือจังหวัดตรังนั่นเองฮะทั้งหมดจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอดูครับ สต็อกสต็อกไว้ก่อน Welcome to สุราษฎร์ธานี และตอนนี้ครับเรามาถึงสถานีกันตัง สถานีแห่งนี้เนี่ยมันมีความพิเศษคือเส้นทางรถไฟสายเดียวในประเทศไทยครับที่เป็นสายอันดามันครับสถานีกันตังเป็นสถานีตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกเป็นสถานีที่คลาสสิกและสวยมากๆ เรามาถึงสถานีกันตังได้แป๊บเดียวครับปรากฏว่ารถไฟมาเลทแล้วก็พอจอดได้แป๊บเดียวรถไฟก็ต้องตีกลับกรุงเทพเลยก็ต้องจำเป็นนะฮะที่ต้องลาจากสถานีกันตังที่เรามาแตะแค่แป๊บเดียวฮะแล้วก็กลับไปที่จังหวัดตรัง จากสถานีกันตังครับตอนนี้เราก็กลับมาถึงจังหวัดตรังตอนนี้ประมาณสักเกือบเกือบบ่ายสองอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าโรงแรมก่อนเดี๋ยวค่อยออกไปหาของกินไปเรื่อยๆชิวๆ ตอนนี้เราถึงโรงแรมเรียบร้อยไปแจ็คกี้ตักกี้วีวีและขิงลี่ โคตรแน่นโคตรแน่นอ่ะ ลิฟต์แน่นมาก ไปไปไป ห้าสองหกนี่ไง เฮ้ยโอ้โห โคตรดี
อุ้ยมีเจดีย์อะไรด้วย
ดีชเวดากองนะ ตอนนี้เกือบเกือบจะห้าโมงเย็นครับของคนท้องถิ่นเขาบอกว่าให้ไปลองทานอาหารพื้นบ้านที่นี่ดูครับเจ้าของร้านทำเองชื่อว่าร้านท่องนาท่ามเจ้าของร้านเขาบอกว่าตั้งแต่เปิดร้านมารสชาติเขาไม่เคยเปลี่ยนเพราะเขาไม่เคยเปลี่ยนเมียเปลี่ยนเมียเดี๋ยวลองไปชิมกันครับกับอาหารท้องถิ่นของจังหวัด ตรัง และตอนนี้เรามาอยู่ร้านอาหารที่คนตรังเขาแนะนำมาว่าถ้าอยากกินอาหารใต้รสจัดๆต้องมาร้านนี้ครับ ครัวท่องนาท่ามเดี๋ยวเราไปลองเมนูข้างในดูฮะว่าเด็ดขนาดไหนพร้อมไหมฮะ ลุยฮะ มื้อนี้ถือว่าคุ้มค่าแก่การมาอร่อยทุกอย่างดูที่
พุงพุงหนู
จากนี้ไปเราจะไปในเมืองกันต่อครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนอะไรยังไง จะไปดูกัน ตอนนี้เราอยู่ในงานประจำปีฉลองรัฐธรรมนูญงานกาชาดจังหวัดตรังครับโชคดีมาก
ละลานตามาก
โป้งเหน่งโป้งเหน่ง เกือบบิงอ่ะ เกือบบิงอีกนิดเดียวเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านผีสิงกัน สิบบาทมาแล้วไม่มาไม่เข้าไม่ได้ไงต้องเข้าไง ไปลุยเลย โอเค หลังจากที่เราเดินในงานกาชาดมาเราจะเปลี่ยนจุดหมายปลายทางไปที่ร้านโกหลอเดี๋ยวไปดูกันแต่เขาบอกว่าที่นั่นมีน้ำชาให้เราจิบใช่ไหม เนี่ยจ้ะจ้ะ ตอนแรกเราจะมาหาร้านโกหลอพอมาถึงปุ๊บโกหลอหายไปกลายเป็น โกลิตโกลิต โจ๊ก
เราไม่กล้าพูด
มีหุ้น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  คนตรังเขาไม่เรียกปาท่องโก๋ ปาท่องโก๋จะเป็นแป้งขาวๆอีกอย่างหนึ่ง อันนี้จิ้มกับอันนี้อร่อย
ดีมาก
คือเขาใช้ชาจีนผสมผงชาผสมนมมันมีความหอมของชาจีนอันนี้ดีอันนี้ก็จะเป็นพวกเหล่าบรรดาติ่มซำทั้งหลายแหละ จิ้มกับ สุงหน่วยชี่
หมดแล้ว
ตอนนี้ก็ประมาณสักแปดโมงกว่าๆวันนี้ทริปของเราคือการไปดำน้ำไปเที่ยวเกาะต่างๆทั้งหมดสามเกาะด้วยกันถ้ำมรกตเกาะกระดานและก็เกาะเชือกตั้งแต่เช้ายันเย็นทริปละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทรวมอาหารเช้าและอาหารเที่ยงเดี๋ยวไปดูความคุ้มค่ากันครับรอแป๊บนึงครับ
อ่าเล่นมุกหน่อยดิ
ตอนนี้เราจะไปเกาะเกาะแน่นๆนะน้อง อากาศกำลังดีถือว่าดีแดดมันต้องแรงๆอย่างเงี้ยนะครับทะเลมันจะนิ่งๆหน่อย
แต่ลมเย็นนะ
ถือว่าลมเย็น
ใช่ร้อนเพราะเนี้ยข้างหลังเนี่ย
พระอาทิตย์มีพระอาทิตย์
อาทิตย์มันขึ้นส่วนตัวกับเราเลย
พระอาทิตย์เพิ่มอีกดวงหนึ่ง
รู้สึกดีอ่ะได้ให้ความอบอุ่นกับทุกคน
ที่เราขึ้นมาบนเรือเพื่อความปลอดภัยครับเราต้องสวมชูชีพชูชีพ
อันนี้ไม่ได้เมานะ แค่ไม่เหมือนเดิม
และตอนนี้ผมกำลังจะลงน้ำ แล้วเราจะลงไปแบบว่าสไลเดอร์ลงไป
ตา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 
ใครเขาตีขาอย่างนั้นวะ
เกาะเชือกเนี่ยสมัยก่อนเขาไม่ได้เรียกว่าเกาะเชือกนะตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเกาะสองพี่น้องเกาะนี้ กับเกาะโน้ตสมัยก่อนตรงนี้มันเป็นร่องน้ำเวลาชาวบ้านที่เนี่ยข้ามไปข้ามมาระหว่างเกาะเอาเชือกโยงจากฝั่งเนี้ยแล้วก็โยงไปเกาะนู้นหลังจากนั้นก็เรียกเกาะเชือกมาตลอดเวลาจนกระทั่งทางการเปลี่ยนชื่อ จากเกาะสองพี่น้องเป็นเกาะเชือกนะครับตามที่ชาวบ้านเขาเรียก
ตอนนี้เรามาถึงที่เกาะกระดานสวยมากแต่ด้วยอายุอานามก็เลยต้องส่งตัวแทนลงไปฮะอิซิมเจ้ลงไปดำน้ำตรงนี้ปลาการ์ตูนเยอะมากเดี๋ยวอยู่เป็นกำลังใจให้ข้างบน ลุย
Yeah, only you can make me go wow. You are unbelievable. And only you have got what it takes to make me go wow. Just wow. You're like a dream, you're simply supreme. You are unbelievable. No one is oh so likable, oh so lovable. Wow, you're unbelievable.
และตอนนี้เราอยู่บนชายหาดเกาะกระดานครับเกาะที่ขึ้นชื่อว่าสวยที่สุดของจังหวัดตรังครับบริเวณนี้เนี่ยที่เขาจะใช้ทำพิธีแต่งงานหรือว่าจดทะเบียนหรือว่าวิวาห์ใต้สมุทรกันด้วยนะครับบรรยากาศดีมากสวยมาก อยากให้ทุกคนได้มาลองสัมผัสอากาศท้องฟ้าทะเลและความเงียบสงบของเกาะกระดานไม่เคยมานี่คือครั้งแรกและมาแล้วรู้สึก ชอบเพราะมัน โคตรสวย เอาละครับคุณผู้ชมครับเรากำลังต่อแถวยาวๆอย่างนี้เข้าสู่ถ้ำมรกตด้านหน้าฮะ นี่ผมนี่อยู่หน้าสุดเลยนะถ้าผมปล่อยมือคนนึงเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น ผู้ชม สวยมากมันคือที่ถ่ายหนังเรื่อง The Beach จากเกาะด้วยใครเป็นคนค้นพบที่นี่อยากรู้ ผู้ชมครับ นี่คือ ถ้ำมรกต เชิญดูให้เต็มตาฮะ
ทำไรอ่ะ
ปิดไม่ถึง
และนี่คือไฮไลท์ของทริปดำน้ำของเราในครั้งนี้ครับและเรามาปิดท้ายกันที่ถ้ำมรกตอยากจะบอกว่ามันคือ Unseen ตรังแต่ภารกิจของพวกเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับเรายังอยู่กันที่จังหวัดตรังส่วนเราจะไปทำอะไรต่อนั้น ลุย ตอนนี้ก็เกือบเกือบจะตีห้าครับเราก็ถ่างตาขึ้นมาพามที่เราต้องตื่นขึ้นมาเพราะมันมีเหตุเราต้องไปที่ตลาดสดเทศบาลตรังเพื่อที่จะไปหมูย่างเมืองตรังโกเพราเราจะหาช่องทางธรรมชาติข้ามทางรถไฟตรงนั้นมันมีช่องว่างป่ะเออไปดูไปดูนู้นกันไป ไปมั่วๆนะคุณผู้ชมนะ ลองดูฮะ
สุดยอด ไม่น่าเชื่อเลยว่าช่องทางธรรมชาติมันจะลัดได้เยอะขนาดนี้จริงๆ
ตีห้าห้าสิบนาที เมื่อกี้นี้ลองให้เจ๊หวี โทรไปตามเบอร์นี้ ถามว่าวันนี้ขายไหมคำตอบที่ได้คือ หมดแล้ว ยังไม่มาตั้งร้านแต่หมดแล้วทุกอย่างโดนจองไว้หมดแล้ว อดอด แหล่ กลับ อีกร้านเด็ดครับที่เราต้องมาลองชิมเจ๊กี่ขนมปากหม้อหัวหมูไส้หมูผักบุ้ง <laughs> โดน เอาจานหนึ่งครับมา ตลาดสดเทศบาลตรังต้องมาร้านนี้ด้วย ชิมตักทุกอย่างเข้าปากรวมเป็นหนึ่งเดียว อร่อยว่ะ
งับเข้ากล้องพอดี
อันนี้มันไส้อะไรอะครับ มันแก้ว มาตรังให้มาเดินเช้าๆ ของขายเยอะมากในตลาดนะตลาดสดเทศบาลตรังดีดี และวันนี้ครับวันสุดท้ายของเราที่อยู่ที่จังหวัดตรังครับวันนี้เราจะเหมารถหัวกบ เที่ยวในจังหวัดตรังครับเราจะไปหาของกินกันก่อนนั่นก็คือหมี่ฮกเกี้ยนร้านฉิวดำรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันฮะแล้วดูชุดไอวี่เห็นแล้วปวดหัวมากไปฮะพวกเรา แล้วตอนนี้ฮะเรามาถึงร้านฉิวดำ
ข้าวไงเราไม่ได้กินข้าวมาตั้งหลายวัน
ใช่เราไม่โดนข้าวเลย
ใจเย็นนะ
แล้วตอนนี้เราได้ของกินมาครบเรียบร้อยฮะข้าวผัดน้ำพริกกะปิปลาทูสตอกะปิกุ้งหมี่ฮกเกี้ยนอันนี้ทีเด็ดเลยนะเบาๆลองชิมดูก่อนแล้วกันฮะ กะปิหอม โอเค ชิมครับ อร่อย อันนี้คือร้านฉิวดำฮะกินตรงนี้ต่อเดี๋ยวไปลุยต่อ และตอนนี้นะครับเรานั่งกันอยู่ที่ร้านซินจิว จำชื่อร้านไม่ได้ที่เด็ดและคอมเมนต์เลยฮะ signature ของที่ร้านนี้คือข้าวหมูกรอบผักบุ้งไต่ราวจะประกอบไปด้วยหัวหมูเครื่องในหมูแล้วก็ราดด้วยไอไอซอสสีแดงๆเนี่ยผมก็เรียกชื่อเขาไม่ถูกนะ แต่เพื่อคุณผู้ชม เราก็จะกินมันเข้าไป
เฮ้ยพี่ข้าวราดน้ำครกเจ้าดังหนูเห็นในรีวิว
รีวิว
เห็นในรีวิวร้านนี้รถเข็น ไหนคุณเข็มศิลา
เขาขายกล้วยทับ
โป๊ะแตกว่ะ
เห็นรถเข็น ร้านขนมครก แล้วก็โอ้มั่นใจเต็มที่ไปร้านขนมครก ถือตังไปสี่สิบบาทเดินไปถึงร้านงงเลยฮะกล้วยทับกล้วยทับ ดูไงเป็นขนมครกอ่ะนี่หนูเห็นในรีวิว เลขมา <laughs> ไม่ได้ขอหวยก็เป็นอีกหนึ่งภาพที่นักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปที่นี่แล้วเราก็จะได้เห็นอยู่ในเพจท่องเที่ยวที่นี่ฮะถ้าใครไม่รู้ทางติดต่อได้ที่เพจนั่งตุ๊กตุ๊กหัวกบเที่ยวตรังราคามิตรภาพรู้ทุกซอกทุกมุมอยากไปไหนเพียงแค่บอกพี่เขา และตอนนี้เรามาอยู่ที่ศาลเจ้าท่ามกงเยี่ยนะครับเป็นศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดตรังฮะเราไหว้ขอพรก่อนเพราะว่าวันนี้เราจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครโดยรถไฟแล้วกับเที่ยวติดเทรนของเราเดี๋ยวเข้าไปไหว้สักการะด้านในครับ คุณผู้ชมฮะตอนนี้เรา
แต่งาดำมีใช่ไหม
มาอยู่ที่ร้านหนมเปี๊ยะซอยเก้าเรามาถึงร้านพี่ก็จะลองให้ชิมดูก่อน ได้เวลากลับกรุงเทพหลังจากที่เราตะลุยตรังมา สองสาม วันได้เฮ้ยกลับบ้าน
ไม่กลับหนูให้พี่กลับก่อนเสน่ห์ของภาคใต้มันยังไม่พอพี่กลับไปก่อนแต่รายการนั้น
สบายแล้วรายการกูกูกลับไปจัดรายการ
หนูส่งเรื่องให้
เอาอยู่นี่นะ
ใช่
หาผัวใต้
ใช่ใช่
อย่าไปเล่นนะไม่เอาขึ้นรถกลับบ้าน
เคเคเค
กลับบ้านเถอะ
มีเวลาว่างมาเที่ยวกันว่าจะที่ไหนภาคเหนือภาคใต้ไปได้หมด
ที่สำคัญถ้าอยากชิลให้มากับรถไฟความชิลมันอยู่ที่การเดินทางจุดหมายปลายทางมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเจอกันใหม่ อี พี หน้ากับเที่ยวติดเทรน ขึ้นรถไฟกลับบ้านครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าเรามาถึงสุไหงโกลกครับนี่
มาจดทะเบียน
ทะเบียนอะไร
จดทะเบียนอายุครบสิบแปด ไม่ทันโห
อ่าเมื่อกี้โดนอะไรนะ
งู งู